กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ มาตราสามเนี่ย มันเป็นมาตราสำคัญ ก็คงเหมือนเหมือนกับกฎหมายแทบทุกฉบับ เพราะว่าในคำนิยาม มันก็จะเป็นคำ มาตราที่ได้ถกเถียงกัน มากมายตลอดแต่พอไป มาตราหลังๆมันก็จะมีความรวดเร็วขึ้น โดยเฉพาะถ้าหากว่าผลของการลงมติของวุฒิสภา จะออกมาทาง รับของคณะกรรมาธิการหรือไม่รับก็ตามไม่รับก็คือกลับคืนร่างเดิม ผมคิดว่า มันมีความสำคัญตรงที่ว่าจะชี้ทิศทางของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ต่อไป ผมเองเนี่ยค่อนข้างจะกังวลใจ ในเรื่องของเงื่อนเวลา นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราแก้เยอะ แล้วก็ประเด็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชน เป็นประเด็นที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้อภิปรายกันให้น้ำหนักก็ให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นประเด็นที่ทาง คณะกรรมาธิการได้ตัด ออกเรื่องของการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ออกไป ด้วยเหตุผลที่ว่า อ่ามัน เหมือนกับว่าจะแยกออกมาอีกเรื่องหนึ่ง นอกเหนือจากเรื่องของการทรมาน ผมเองก็จำได้ว่าสมัยสนชนะครับ มันก็เคยมีการเสนอ ร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่การ พิจารณาของคณะทำงาน และคณะวิป รัฐบาลในตอนนั้นก็คือ ร่างพรบทรมานกับร่างพรบอุ้มหาย แล้วผมก็เข้าใจเองว่ามันก็มีการที่ พยายามเขียนแล้วก็เสนอร่างนี้ออกมาโดยที่ยก ข้อดีของกฎหมายทั้งสองฉบับขึ้นมาเขียนไว้ แต่ว่าในประเด็นที่ทางคณะกรรมาธิการเขียนตัดออกไปเนี่ย ในประเด็นที่ว่าเนี่ย ผมเองก็คิดหนักว่าจะเห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการหรือไม่ ในเรื่องของอนุสัญญาระหว่างประเทศเนี่ย เราเองก็ได้มีโอกาสพิจารณากันมากมายหลายฉบับ ผมว่ามันไม่มีความจำเป็น ที่เราจะต้องเขียนเฉพาะ ที่อยู่ในอนุสัญญาหรือที่เราให้สัตยาบัน แล้วที่เขียนเกินก็ได้เพราะมันขึ้นกับกฎหมายที่ใช้บังคับในประเทศ แต่ถ้าหากว่าเราให้สัตยาบันไปแล้วแน่นอนครับ เราจะต้องเขียนหรือมีกฎหมายถ้าหากว่าเรายังไม่มี อันนั้นคือความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญ นะครับ ในประเด็นที่ทางท่านประธานนะครับ อภิปรายมา เรื่องที่ว่า มันไม่มีคำนิยาม นะครับใน อนุสัญญาระหว่างประเทศ เรื่องของ อ่าการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ผมก็คิดว่ามันก็สามารถเขียนขึ้นมาได้หรือว่าถ้าไม่เขียนมันก็สามารถใช้ได้อย่างที่ พลอากาศตรีนายแพทย์เฉลิมชัยเครืองามท่านได้กล่าวไปแล้วขออภัยที่เอ่ยนาม ไม่เสียหายนะครับแต่ว่าการการที่เราเขียนเนี่ย มากกว่าอนุสัญญาที่มี ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่บอกถึงจุดยืนของเรา นะครับว่าเราเนี่ยให้น้ำหนักให้ความสำคัญ กับเรื่องสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนนะครับ ทีนี้ในอีกประเด็นหนึ่งทางท่านประธานกรรมาธิการก็บอกว่า เหมือนกับว่ามันไม่มีบทลงโทษซึ่งผมก็ดูแล้วเนี่ย ในบทลงโทษบทกำหนดโทษ มันก็มีเขียนไว้ในมาตราสามสิบเก้า ที่ว่าผู้กระทำความผิดฐานกระทำการที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามมาตราหก ต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจับทั้งปรับมันมีบทกำหนดโทษอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าเราจะคงในเรื่องนี้ไว้ผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีความเสียหายนะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลต่างๆที่ได้อภิปรายมาแล้วเนี่ยแล้วก็เหตุผลของสมาชิกที่อภิปรายไปหลายท่าน ผมก็เห็นว่าถ้าเรา คืนกลับไปร่างเดิมนะครับ ในเรื่องของคำว่าการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั้นก็มีเหตุผลที่เรา อาจจะใช้ เป็นที่ทำให้ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่ติดขัดในประเด็นที่ที่กล่าวมาเพราะผมคิดว่าในประเด็นเนี้ย มันจะก่อให้เกิดปัญหาในการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎร แต่ผมยืนยันนะครับ เวลาเราพิจารณากฎหมาย เราไม่ได้ยึดหลัก ว่าจะทำให้กฎหมายเนี่ย มันย้อนกลับไปผ่านสภาผู้แทนราษฎรง่ายๆผมเห็นว่า ถ้าเราเห็นว่ามันควรจะเป็นอย่างไร ก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของความชอบธรรมเรื่องของหน้าที่และอำนาจของสมาชิกสภาวุฒิสภาทุกคน เราก็เขียนกฎหมายให้มันดีที่สุดแต่ผลสุดท้ายมันจะออกไปเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องที่จะ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถ้าเขาตีกลับมันก็ต้องตั้งคณะกรรมาธิการร่วมเพื่อพิจารณาร่วมกันอยู่แล้วผมคิดว่าไอ้ตรงนั้นคือประเด็นที่สำคัญมากกว่าที่เราจะพิจารณาว่ามันเป็นอย่างไรแต่ว่าผมคิดว่า มันจะเป็นอย่างไรก็ต้องให้มันเป็นอย่างนั้นตามที่ วุฒิสภาเราลงมติให้ความเห็นชอบผมก็คงจะต้องใช้เวลา วุฒิสภาเพียงแค่นี้เพราะว่ามี เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็อภิปรายไปแล้วหลายประเด็นผมคงไม่ต้องพูดซ้ำให้เสียเวลาขอบคุณครับ
ครับ